นิสัยของคนที่เกิดวันอังคารกับวันพุธนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนิสัยของคนที่เกิดวันอังคารกัน วันนี้จะพาไปดูลักษณะนิสัยของคน วันอังคาร เป็นคนขยันเอาการเอางาน แล้วก็ยิ่งทำยิ่งก็เป็นคนที่แบกรับภาระ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง เรื่องครอบครัว หรือว่าคนรอบข้าง คนวันอังคารจะเป็นคนขยัน ดิ้นรนเก่ง แล้วก็หาเงินเก่ง จะหาเงินเข้าบ้านได้เยอะมาก คนวันอังคารจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ เพราะว่าตามใจคนรอบข้าง ถ้าอยากได้อะไร ถ้า มีคนมาโกรธเนี่ย ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่อย่าให้โกรธ ถ้าโกรธแล้วก็คือไม่เหลือเยื่อใยเลย เป็นคนที่ใจกว้าง เพื่อนเยอะ แล้วก็เข้ากับผู้อื่นได้ เรื่องกินนี่กินได้ทุกอย่าง แล้วก็ไม่เลือก แล้วก็ข้อควรระวังก็คือ ระวังจะแบกรับภาระของคนรอบข้าง พวกที่กู้หนี้ยืมสินอะไรเงี้ยก็ ถ้าทำงานแบบสีเทาหรือว่า ซุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ย ไม่ควรทำก็ช่วงการเงินที่ดีก็คือ 21 ถึง 24 แล้วก็ 29 ถึง 39 แล้วก็ 43 ถึง 50 ในช่วงการเงินจะดีภาพมงคลเสริมทรัพย์ก็คือ จะเป็น สีเขียว แล้วก็ถ้าทำธุรกิจร่วม ไม่ควรทำร่วมกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ก็เป็นไงครับเพื่อนตรงไหม ถ้าตรงไม่ตรงยังไงก็ ถ้ามาคิดว่ามันตรงมันยังไงก็เราก็เอามาปรับมาแก้ ให้มันใช้กับชีวิตได้นะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันพุธกันนะครับ ข้างดูที่ว่ามันตรงไหม ถ้าคิดว่ามันตรงอะไรเงี้ยอันไหนที่มันส่วนที่ไม่ค่อยจะนั่นเราก็ปรับแก้ไขเอา มาทำความรู้จักกับ คนที่เกิดวันพุธกันนะครับใครที่ได้คุยกับคนวันพุธอ่ะจะรู้เลยครับว่ามีเสน่ห์มากๆ มีไหวพริบดี แล้วก็พูดเก่ง เป็นคนที่ฉลาดทันคน แล้วก็มีน้ำใจ เป็นคนที่ นิ่งอยู่เฉยๆได้ไม่นาน ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยๆ มักเหนื่อยกับคนรอบข้าง คนวันพุธไม่ชอบจู้จี้จุกจิก ก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่พึ่งพาตนเอง เวลาเครียดนี่ไม่บอกใคร แอบเครียด นอกจากที่จะเล่าให้ฟัง บางครั้งก็พูดตรงจนแบบพูดแรงอะ ทำร้ายจิตใจคนอื่นได้ เป็นคนที่ หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งด้วย ความรักง่ายๆยังไงก็ได้ ไม่มีสไตล์ คนที่ไม่คิดแค้น แต่ก็ว่าจำได้หมด นิสัย ดี อารมณ์ดี เป็นคนตลก เป็นที่รักของเพื่อนๆ ทุกวัยที่อาภัพรัก แล้วก็เบื่ออะไรที่แบบ ทำมาพูดซ้ำพูดซากเนี่ย ก็จะเป็นคนที่เบื่อง่ายๆ อารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้ ชอบแกล้งเพื่อนสนุกสนุก <coughs> แต่เห็นอย่างนี้เป็นคนที่รักสัตว์ ดูเป็นคนร้ายๆแต่เป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากๆ ระวังการใช้เงินหน่อย คนวันพุธ หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกัน และช่วงอายุการเงินที่ดีนี่คือ 15 ถึง 20 24 ถึง 32 37 ถึง 45 แล้วก็ 50 ถึง 60 แล้วก็สีที่เป็นสิริมงคลเอ้ยมงคล สีนำโชค สีเขียว แล้วก็ถ้าเกิดต้องการทำธุรกิจเนี่ย อย่าไปทำร่วมกับคนที่วันศุกร์